พวกเราทราบไหมครับว่าอาหารเช้าที่เราชอบทานกันเนี่ยครับมันจะเป็นโทษกับร่างกายในระยะยาวได้นะครับ อาหารเช้าเหล่านี้นะครับเป็นอาหารเช้าที่หลายคนชอบนะครับแล้วตัวผมเองนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ชอบทานประจำนะครับแต่ว่าพอเรามาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสารอาหารนะครับแล้วก็โภชนาการเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วเรารู้เลยนะครับว่ามันมีโทษในระยะยาวอาหารเหล่านี้เนี่ยนะครับมันมีโทษนะครับกับร่างกายมากกว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับเพียงชั่วคราวในเรื่องของความอร่อยนะครับเช่นมีอะไรบ้างครับข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ หมูที่ปิ้งปิ้งย่างย่างครับโดนความร้อนจากไฟนะครับมันจะทำให้เกิดสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารไนโตรซามีนนะครับสารนี้เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งนะครับการกินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะครับแล้วก็บวกกับโปรตีนที่ปิ้งปิ้งย่างย่างเนี่ยครับรู้ไหมครับว่ามันกระตุ้นอินซูลินมากกว่าทานข้าวเหนียวเพียงอย่างเดียวด้วยนะครับสองครับก็คือกาแฟครับกาแฟเนี่ยนะครับผมเคยพูดนะครับไว้ในคลิปอื่นแล้วนะครับว่ามันกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตนะครับไปสั่งให้ตับหลั่งน้ำตาลออกมาครับทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงครับเลยทำให้เรารู้สึกกระปี้กระเป๋านะครับแต่ระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับการกระตุ้นแบบนี้บ่อยๆมันจะทำให้ต่อมหมวกไตของเราล้าได้นะครับสามครับปาท่องโก๋ครับก็เป็นแป้งที่เอาไปทอดน้ำมันนะครับยิ่งน้ำมันที่ถูกทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกโดนความร้อนสูงตลอดเวลาเนี่ยครับสารพิษในน้ำมันจะทำให้คนที่กินเข้าไปอาจมีปัญหาเรื่องของสารก่อมะเร็งนะครับและทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบได้นะครับ เอ่อเรื่องของเครื่องดื่มโกโก้ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณค่าทางสารอาหารนี่มันน้อยมากแต่สิ่งที่เขาเติมลงไปก็คือน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราคิดถึงนะครับเรื่องของประโยชน์ของสารอาหารกับเรื่องของน้ำตาลโทษของน้ำตาลแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มค่ากันเลยนะครับ อันต่อไปก็คือซาลาเปานะครับซึ่งมีแต่แป้งและน้ำตาลไม่มีสารอาหารเช่นกันเบเกอรี่ก็ใช่นะครับแป้งและน้ำตาลแล้วก็ไม่มีสารอาหารอะไรเช่นกันนะครับนมวัวครับ หลายคนนะครับตอนเช้าชอบดื่มนมนะครับในนมวัวเนี่ยครับวัวนมทุกชนิดมีน้ำตาลแลคโตสนะครับซึ่งหลายคนมีปัญหาเรื่องการย่อยน้ำตาลแลคโตสนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่านมวัวเนี่ยเป็นอาหารของแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ไม่ดีในลำไส้ครับซึ่งมันจะก่อให้เกิดนะครับแบคทีเรียนะครับทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายครับและนะครับนมมันทำให้เกิดเมือกในลำไส้ทำให้การดูดซึมลำบากครับสุดท้ายครับน้ำผลไม้ครับน้ำตาลจากผลไม้นะครับไม่มีเซลล์ไหนในร่างกายเอาไปใช้ได้นะครับมันจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลนะครับที่นะครับตับแล้วก็ทำให้เกิดกรดยูริกสูงทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินครับทำให้กรดยูริกสูงครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้เกิดโทษมากกว่านะครับการกินน้ำตาลผลไม้เพราะฉะนั้นนะครับเราควรหลีกเลี่ยงนะครับถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีกับอาหารเช้าเหล่านี้สนใจข้อมูลดีๆอย่างนี้ช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ